เปิดเงื่อนไข คู่แข่งที่สาวไทยต้องเจอรอบ 16 ทีมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่สามารถเก็บชัยได้ทั้ง2นัดในรอบแบ่งกลุ่มการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน โดยทีมสาวไทยที่อยู่ในกลุ่ม A สามารถเก็บได้ 6 คะแนนเต็มการันตีการผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้เป็นที่แน่นอนแล้ว แม้จะเหลือการแข่งขันอีก1เกมก็ตาม อย่างไรก็ตามเส้นทางในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย ต้องบอกว่าหนักทีเดียว เมื่อจะต้องไขว้สายไปเจอกับทีมจากกลุ่ม H ที่มีทั้งเซอร์เบียแชมป์โลก 2 สมัยล่าสุด และญี่ปุ่น ทีมแกร่งร่วมทวีปเอเชีย ตามเงื่อนไขก็คือทีมอันดับ 1 ของกลุ่ม A จะต้องพบกับอันดับ 2 ของกลุ่ม H และหากหล่นเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม A ก็จะต้องเจอกับแชมป์กลุ่ม H ซึ่งสถานการณ์ของทั้งสองกลุ่มเหมือนกันคือในกลุ่ม A ไทย และเนเธอร์แลนด์จะเจอกันในนัดสุดท้ายเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มขณะที่ในกลุ่ม H เซอร์เบียและญี่ปุ่นจะเจอกันเองเพื่อแย่งแชมป์กลุ่มเช่นกันสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้ายจะเล่นในระบบน็อกเอาท์แข่งขันกันที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568